นี่คอปเปอร์จ้านั่นนีออนหรือเปล่าอ่ะอ๋อดูเหมือนว่าจะใช่นะแต่ว่าอันนั้นนีออนเป็นอะไรอ่ะนั่นสิเดี๋ยวฉันเนี่ยทักทายนีออนก่อนละกันนีออนจ้าหวัดดีจ้า เฮ้ยแอลลี่ทักทายฉันด้วยงั้นเหรอเฮ้ยน่ารักชะมัดเลยอ่ะแต่ว่านะฉันต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละไม่งั้นเนี่ยคอปเปอร์จะต้องได้ใจแน่นอนเลยฉันว่านีออนน่าจะเห็นพวกเราแหละไปก่อนนะนีออนบ๊ายบายเฮ้ยคอปเปอร์ทำไมเป็นทักทายฉันฉันไม่สนใจนายหรอกนี่เจด้าฉันขอยืมมือถือเธอหน่อยสิเอามือถือมาหรือเปล่าอะมือถือของฉันงั้นเหรอนีออนอยู่ในกระเป๋าน่ะลองไปหาดูสิอ๋อโอเคขอบใจเธอมากนะเฮ้ยกระเป๋าเจด้าอยู่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นใบนี้ละมั้งไหนดูสิอ๋อเอามือถือมาจริงๆด้วยน่าจะเป็นเบอร์นี้แหละนี่กดไปเลยตืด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 ฮัลโหลครับพอดีว่าผมเนี่ยอยู่บนเรือยอชต์นะครับแล้วก็อยากได้เจตสกีหนึ่งลำช่วยเอามาส่งให้ผมทีนะครับ
อ๋อโอเคครับได้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจัดการให้นะครับ
เรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> คราวนี้แหละเสร็จฉันแน่คอปเปอร์
มาแล้วครับผมเจตสกีมาส่งแล้วครับ
โอ้โหพี่ชายครับมาไวจริงๆเลยนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่ชายเนี่ยไปเก็บเงินกับผู้หญิงผมสีม่วงบนเรือได้เลยนะครับ
โอเคจ้าเดี๋ยวฉันไปคิดเงินนะ
ให้เจด้าจ่ายละกันนะเดี๋ยวฉันเนี่ยไปขึ้นเจ็ตสกีดีกว่าเฮ้ยสุดยอดไปเลยบึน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 
อ๋อสวัสดีครับน้องสาวผมม่วงพอดีว่าผมมาเก็บค่าเช่าเจ็ตสกีนะครับ
ฮะอะไรนะค่าเช่าเจ็ตสกีงั้นเหรออุ๊ยหรือว่านีออนเนี่ยจะขอยืมมือถือฉันไปเพราะว่าจะไปเช่าเจ็ตสกีมาเซอร์ไพรส์ฉันเหรอเนี่ยเอ้ยแหมเขินจังเลยอ่ะอันนี้ค่ะค่าเช่าเจ็ตสกีไม่ต้องทอนนะคะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
อุ้ยเขินจังเลยอ่ะนีออนเนี่ยก็โรแมนติกกับเขาเป็นด้วยเหรอเนี่ยนีออนจ้าฉันมาแล้วเอะอะไรเนี่ยทำไมนีออนหายไปไหนกันน่ะแล้วนี่มือถือฉันนี่นาทำไมมันถึงไม่อยู่ตรงนี้ได้ล่ะลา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 โหยเปลือกหอยอันนี้สวยจังไหนขอลองฟังซิมีเสียงหรือเปล่านะอุ้ยแต่ว่านะฉันน่ะขุดเจอเชือกตรงนี้แหละเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาทำของเล่นดีกว่านะเอามาทำของเล่นได้หรือเปล่าผสมกันไปเลยจะได้อะไรนะโอ้ได้เป็นกระเป๋าด้วยยาสุดยอดเลยฉันสะพายดีกว่าโอ้สวยจัง
อ๋ออยู่ในของเขากันนะ
เอ๊แล้วอันนี้อะทำอะไรได้นะเดี๋ยวเราลองมาทำสร้อยคอดีกว่าชวบโอ้ได้สร้อยคอแล้วงาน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 เอ้ยเชอรี่ทำอะไรอยู่นะเล่นอะไรอยู่คนเดียวตรงนี้เนี่ยอ้าวนีออนหวัดดีจ้าเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะนี่เชอรี่เธอรีบขึ้นมาแล้วเนี่ยฉันขี่เจ็ตสกีมารับเธอเลยนะ เอ๊ะอะไรของนีออนกันนะทำไมอยู่ๆถึงมาชวนฉันเล่นแบบนี้อ่ะปกติไม่เห็นชวนฉันเล่นแบบนี้เลย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เชอรี่นั่งซ้อนท้ายฉันมั่งคอปเปอร์เนี่ยจะได้หึงแล้วก็เปลี่ยนที่นั่งกับฉันยังไงล่ะแล้วฉันเนี่ยก็จะได้ไปนั่งกับแอลลี่ ฉลาดชะมัดเลยนี่นีออนจ้าฉันว่าสร้อยคอสีแดงอันนี้เนี่ยเหมาะกับเธอมากๆเลยนะอ่ะนี่ฉันให้อะไรของยายเชอรี่กันนะเฮ้ยอยากให้ฉันอย่างนั้นเหรอมาแล้วเชอรี่งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยใส่สร้อยคอที่เธอให้ละกันแล้วเดี๋ยวเธอเนี่ยมานั่งซ้อนท้ายฉันด้วยนะโอเคได้เลยจ้ามาฉันใส่สร้อยให้เธอนะชื่อโอเคโห ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยมาฉันนั่งซ้อนท้ายแล้วเกาะไว้ดีๆนะจ๊ะน้องสาวเดี๋ยวพี่ชายเนี่ยพาไปเองนะจ๊ะ นีออนฉันเพิ่งเคยขึ้นครั้งแรกนะอย่าขับไวมากนะนีออนนะนีออนหายไปไหนของเขากันนะเช่าเจตสกีแล้วเนี่ยก็ไม่มาเล่นกับฉันนะเดี๋ยวฉันเนี่ยส่องกล้องดูดีกว่าอยู่ไหนกันนะเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะฉันตาฝาดไปหรือเปล่าอ่ะนั่นมันแอลลี่กับคอปเปอร์นี่นะโหสวีทกันจังเลยนะมีเกาะองเกาะเอวด้วยอ่ะเอ๊ะแล้วฉันเนี่ยจะต้องรู้สึกหึงไปทำไมกันล่ะนะก็แค่คอปเปอร์ปะโอ๊ยไม่มีอะไรหรอกส่องกล้องต่อดีกว่างั้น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 โอ้ยเชอรี่อ่ะนะตอนแรกดูเหมือนกลัวแต่ตอนนี้เนี่ยดูสนุกขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ยนี่เชอรี่เกาะเอวฉันไว้ด้วยนะระวังตกล่ะด้านีออนโอ้สนุกจัง อ๋อวันนี้ฉันรู้สึกแปลกใจจังเลยอ่ะทำไมนีออนใจดีกับฉันจังแต่ว่าฉันเนี่ยก็มีความสุขมากเลยนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยเกือบทำตกไปแล้วมิล่ะเอ้ยนั่นมันอะไรอ่ะนั่นมันนีออนหรือเปล่าน่ะแล้วคนข้างหลังใครกันผมสีเหลืองๆอย่าบอกนะนั่นมันนางเชอรี่นี่นะเฮ้ยหน่อยแน่นีออนนี่เอาโทรศัพท์ฉันไปเนี่ยไปเช่าเจตสกีแล้วก็ไปพานางเชอรี่มันเล่นอย่างนั้นเหรอแล้วฉันล่ะปล่อยฉันทิ้งไว้ตรงนี้ได้ยังไงกันน่ะฉันเห็นแล้วคอปเปอร์อยู่ตรงนั้นนี่เองขับไปเลยดีกว่า อ้าวนีออนนี่นาหวัดดีนีออนโหพาเชอรี่มันเล่นด้วยงั้นหรอเอ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมคอปเปอร์ไม่มีความรู้สึกหึงหวงเลยหรือยังไงนะหรือว่าเชอรี่ไม่ยอมเกาะเอวฉันงั้นหรอก็เลยไม่หึงเอ้ยงั้นแบบนี้เนี่ยสงสัยจะต้องขับให้มันเร็วๆกว่านี้อีก งุนเกาะเอวฉันสิเชอรี่ นีออนจ้าเธอช่วยขับช้าๆหน่อยได้ไหมเอ้ยอะไรกันนะฉันว่าฉันขับไวแล้วนะทำไมเธอยังไม่ยอมเกาะเอวฉันอีกอ่ะอ้าย <laughs> ฉันขำมากเอ้ยเสียงใครเนี่ยเหมือนเจด้าเลยเอ้าเจด้าเธอมาทำอะไรตรงนี้อ่ะเอ้ยต้องถามว่าฉันมาทำอะไรตรงนี้มากกว่านะแล้วเธอขำอะไรอ่ะอ้อยนี่อ่อนนี่เธอยังไม่รู้ตัวอีกหรือไงอ่ะ <laughs> ดูนู่นสิ เฮ้ยนั่นอะไรอะเชอรี่นี่นะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย นีออนอย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ช่วยฉันด้วย เอ๊ะคอปเปอร์จ้าฉันได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเรียกให้ช่วยเลยอะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันเชอรี่นี่นาเชอรี่จมน้ำแหมเอาลี่เดี๋ยวฉันจะต้องรีบลงไปช่วยแล้วเธออยู่ตรงนี้นะเอ้ยทำยังไงดีเนี่ยเชอรี่จะตายไหมอะนี่นีออนช่วยฉันหน่อยพาเชอรี่ขึ้นไปแล้วช่วยเชอรี่ด้วยนะคอปเปอร์ฉันขอร้อง
ทำใจดีๆเอาไว้นะเชอรี่ฉันจะผายปอดเธอล่ะ
ฮึคอปเปอร์ทำไมเป็นช่วยเชอรี่
เฮ้อทำไมเชอรี่ยังไม่ฟื้นเลยอะทำยังไงดี
โถเอ้ยนายหลบไปเลยคอปเปอร์มาฉันจะผายปอดเชอรี่เองฮะอะไรนะนี่นีออนจะมาผายปอดเชอรี่อย่างนั้นเหรอปากต่อปากแบบนั้นนั่นมันจูบแล้วนะเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูว่าผายปอดเขาต้องทำยังไงกันนี่นีออนอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะอะไรของเธอเนี่ยเจด้าอย่ามาขัดได้ไหมเนี่ยเฮ้ยฉันกำลังช่วยชีวิตเชอรี่อยู่นะจะมาผายปอดอยู่เนี่ยก็ฉันไม่ชอบนี่นา
เออทำยังไงดีล่ะเนี่ยเชอรี่ยังไม่ฟื้นสักทีนึงเลยอะ
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่ฉันสลบไปอย่างนั้นเหรอเย้เชอรี่จ้าเธอฟื้นแล้วอ่ะฉันดีใจมากๆเลยฮะฟื้นซะได้ก็ดีจะได้หยุดผายปอดกันได้แหละ
เชอรี่เธอเป็นยังไงบ้างหรอพวกเราเป็นห่วงมากเลยนะ
อ๋อฉันไม่ค่อยเป็นไรหรอกว่าแต่นะนีออนอยู่ไหนหรอคือว่าฉันอยู่ด้านหลังเธอนี่เองแหละเชอรี่นีออนเธอลืมทิ้งฉันไว้ที่น้ำอ่ะ
เชอรี่คือฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันอาจจะขับเจ็ตสกีเร็วไปหน่อยจนลืมสนใจเธอน่ะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกนีออนฉันเข้าใจเธอนะเธอคงไม่ได้อยากให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้น่ะแล้วว่าแต่เธอเป็นยังไงบ้างโอเคไหมก็โอเคนะแต่ว่ารู้สึกหนาวๆนิดหน่อยนะ
ถ้าเกิดว่าเธอไม่รังเกียจแล้วก็เอาเสื้อฉันไปใส่ก่อนไหมอ่ะมันน่าช่วยเธออบอุ่นขึ้นได้นะ
โอเคจ้ะนีออนฉันจะลองใส่ดูนะเป็นไงบ้างอ่ะดีขึ้นหรือเปล่าอ่ะฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยแหละนีออนขอบคุณเธอมากเลยนะ
ถ้างั้นก็ดีแล้วแหละว่าแต่นะเย็นนี้เนี่ยมากินข้าวกับฉันไหมล่ะบนเรือยอชต์น่ะเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
เดี๋ยวก่อนนะนีออนจะมาชวนเชอรี่กินข้าวบนเรือยอชต์เนี่ยนะนี่มันเรือที่ฉันเช่านะถามฉันก่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนีออนยังไงก็ขอบใจเธอมากเลยนะที่ชวนฉันน่ะแต่ว่าเย็นนี้ฉันว่าจะไปกินข้าวกับแอลลี่แล้วก็คอปเปอร์น่ะ
อ๋ออย่างนั้นหรองั้นเอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวฉันไปกินกับพวกเธอแล้วกันเดี๋ยวฉันเลี้ยงพวกเธอเองอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนีออนแล้วฉันล่ะนี่เจด้าก็เพราะว่าเธอไม่มีน้ำใจยังไงล่ะเธอเนี่ยอยากกินข้าวก็กินไปคนเดียวเลยบนเรือยอชต์อ่ะเดี๋ยวฉันจะไปกินกับแอลลี่คอปเปอร์แล้วก็เชอรี่นะว้าวนีออนมื้อนี้เนี่ยน่ากินมากๆเลยนะขอบใจเธอมากๆนะจ๊ะไม่เป็นไรหรอกเชอรี่มื้อนี้อ่ะนะเป็นการไถ่โทษที่ฉันเนี่ยทำเธอตกน้ำอ่ะนะยังไงก็กินให้อร่อยนะเอ้ยฉันหิวแล้วอ่ะกินดีกว่านะ นี่ฉันไม่อยากรู้นะเนี่ยว่านายก็เป็นคนดีกับเขาเป็นเหมือนกันน่ะ นี่คัปเปอร์ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเนี่ยเป็นคนดีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วแหละย่ำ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 ขอบใจนะนีออน อร่อยจริงๆด้วยมื้อนี้ นี่เชอรี่เธอมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้อ่ะกินอิ่มแล้วหรอ อ้าวนีออนพอดีว่าฉันมานั่งตากลมน่ะบรรยากาศที่นี่เนี่ยดีมากเลยนะ ฉันชอบมากเลยแหละ อ๋อ อย่างนั้นเองงั้นหนอ ฉันก็นึกว่าเธอเนี่ยไม่สบายซะอีกอ่ะ ฉันดีขึ้นมากแล้วล่ะนีออน ขอบใจที่เป็นห่วงนะ แล้วก็นะวันนี้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับอาหารมื้อเย็นน่ะอร่อยมากๆเลย แล้วก็วันนี้น่ะฉันขอบใจอีกรอบนึงนะที่เธอชวนฉันเล่นเจ็ตสกีน่ะ ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่มาชวนฉันเล่นน่ะนะ ฉันคงเหงาน่าดูเลยแหละ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกนะเชอรี่ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปหาเก้าอี้มานั่งเป็นเพื่อนเธอแล้วกันนะ โอเคจ้ะนีออน ขอบคุณมากนะ ทำไมนีออนถึงทิ้งฉันเอาไว้กินข้าวคนเดียวแบบนี้นะ